ครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพามารีวิว ISUZU นะครับ X Series Model Year สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทำการตลาดด้วยกัน สองรุ่นย่อยนะ ถ้าเป็นตัวยกสูง สี่ ประตูจะมีเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับท่านผู้ชมนี่มาดูที่ด้านหน้านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปแบบเรียวๆเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนี่กริลด้านหน้านะครับมีลายดีไซน์นะครับสวยงามนะครับ ก็จะมีหัวลากจูงมาให้นะครับท่านผู้ชมนะ หัวลากจูงมีมาให้ฝั่งนู้นนะครับ มีหัวลากจูงมาให้นะครับ ช่องดักลมนะครับ เข้าห้องเครื่องและอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ อีซูซุสีแดงนะ ขนาดใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม สัญลักษณ์ใหม่นะครับคำว่า X นะครับท่านผู้ชม X Series ใหม่เลยนะครับ ก็ช่องแอร์นะครับ Air Curtain นะครับ เป่าดิสเบรกเป่าล้อรถให้ล้อรถมันเย็นมากขึ้น เพื่อทำให้ล้อรถเย็นนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็ล้อแม็กนะครับ ก็ยกมาจากตัว Z นั่นแหละ แต่ทำเป็นสีดำ gloss black นะครับท่านผู้ชม ให้อารมณ์เงาทีเดียวนะครับ วงแหวนสีแดงอีซูซุสีแดงดิสเบรกนะครับด้านหน้า ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ช่วงหน้าอิสระปีโนคู่ double wishbone นะครับ coil spring และเหล็กกันโคลง ตัวนี้ก็ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลานะยังไม่ใช่อัตโนมัติ ตัวนี้ก็ X Series ตรงนี้กระจกสีเดียวกับตัวรถไฟเลทที่กระจกมองข้าง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะ ร้อยสิบแรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบนิวตันเมตรที่ พันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ปุ่ม keyless ช่องเสียบกุญแจมีมาให้ ตัวนี้มี immo ด้วยนะครับ immobilizer นะครับการขโมยนะครับมาในข้างมีมาให้ล้อระยะนะครับ นี่เป็น Bridgestone นะครับ High Terrain นะครับ Bridgestone Dueler High Terrain ชิลิยางสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับท่านผู้ชม อันนี้ด้านหน้าตรงนะ เดี๋ยวเราพาไปดู sport bar นะครับ sport bar ตัวนี้ออกแบบมาใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ สีแดงตัวรถตัดสลับกับสีเงินนะ สวยงามทีเดียวครับ ด้านท้ายสติกเกอร์ลายใหม่นะครับท่านผู้ชม ไฟท้ายเป็นแบบ Triple Armor แอล อี ดี นะครับคำว่า X Series X เป็นสีแดงคำว่า Series เป็นสีเงินนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็บันไดมีแบบสอง step นะครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ข้ามขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม ก็มีตัวเดียว แต่ยังไม่มีกล้องรอบคันนะในรุ่นนี้คำว่า ISUZU นะครับ เป็นสีแดงคำว่า D-Max เป็นสีโครเมียม ตัวนี้ ไฟเบรกรุ่นที่ สาม มีมาให้นะครับ ไล่ฝ้ามีมาให้ทางด้านหลังนะครับ ความปลอดภัย เอ บี เอส Anti Lock Braking System นะครับ ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี Electronic Brake Force Distribution ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ หรือว่า Brake Assist มีมาให้ ควบคุมการทรงตัว ควบคุมการลื่นไถลมีมาให้ในรุ่นนี้นะครับ Airbag มี สอง ใบเท่านั้นนะครับ ด้านข้างก็มีลวดดีไซน์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนะครับ สีเทานะครับ สีเงิน สีดำเป็น piano black อันนี้ก็ soft touch นะ soft touch มีตรงนี้ตรงนี้นะครับ อ่า มี สองจุดนะ ตัวนี้ก็ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรวางได้สบาย ที่จับมีอยู่ เจ็ด อันนะ ด้านหลังมี สี่ นะ มีเสาบีหนึ่ง สอง แล้วก็ตัวนี้นะครับ สาม ตรงนี้นะครับ เนี่ยสี่ด้านหลังมีสี่ด้านหน้ามีสามนะตัวคนขับมีหนึ่งแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารมีสองเป็นเจ็ดนะครับท่านผู้ชมแอร์หลังมีมาให้ แอร์หลังมีเฉพาะตัวยกสูงสี่ประตูนะทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยกรอบมันเป็นสีดำเป็น piano black นะอันนี้ช่อง ยู เอส บี นะครับมีมาให้หนึ่งช่องนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ด้านหลังมีอะไรด้านหลังก็จะมีที่พักแขนนะครับลอยตัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับวางขวดน้ำขนาดเล็กวางแก้วน้ำแก้วกาแฟได้ อันนี้ เข็มขัดนะครับก็ทำเป็นร่องลงไปเก็บงานได้ดีนะครับเก็บงานได้ดี ISOFIX มีมาให้ก็ด้านบนก็ค่อนข้างโล่งโปร่งสบายนะสูงขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ด้านหน้าดีกว่ามีอะไรกันบ้าง มีคนเรียกร้องนะครับว่าอยากได้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เดิมทีนะครับมันมีนะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ในปี สองพันสิบ นะครับท่านผู้ชม ก็ได้เรียงให้ฟังง่ายๆนะครับประวัติคร่าวๆนะครับ gen แรกนะครับ บันไดข้างนะครับอ่าบันไดข้างและที่สำคัญบันไดท้ายนี่เป็นแบบโครเมียมนะครับบันไดท้ายอีซูรุ่นแรกเป็นโครเมียมแล้วก็คำว่าไฮเรเดอร์นะครับก็เป็นโครเมียมเหมือนกันครับท่านผู้ชมรุ่นแรกๆเลยนะนะครับก็อารมณ์เนี่ยย้อนยุคนิดหนึ่งนะครับก็ gen ที่สามเป็น cab เปิดได้นะครับ gen ที่ห้าก็คือมีปุ่มสตาร์ทครั้งแรกใน X Series นะ gen ที่หกก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า gen แรกนะครับและปัจจุบันนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วอันนี้ก็โครเมียมนะเขา X Series กริวๆนี้มีรัดีไซน์เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับชาวญี่ปุ่นนะมีรัดีไซน์นะครับอันนี้ soft touch ตรงนี้นะมีมาให้อันนี้ก็หน้าจอนะครับของเดิมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเจ็ดอันนี้เป็นแปด อันนี้แต่ก่อน Apple CarPlay แบบ wireless นะอันนี้ทั้ง Android ก็เป็นแบบ wireless ทั้งคู่แล้วนะครับสรุปคือ Apple CarPlay และ Auto แบบ wireless ทั้งคู่เลย แอร์เป็นแบบ manual นะถ้าคุณอยากได้ แอร์ Auto ของ Isuzu คุณต้องเล่นตัว แซด พี และตัว M เท่านั้น ถ้า แซด พี กับตัว M ก็จะเป็นเก้านิ้วนะส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นแปดหมดเลยรวมทั้งตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็แปดนะอันนี้แอร์ดิจิตอลเอ่อเป็นแบบธรรมดานะดิจิตอลมี แซด พี และตัว M ปรับยังไงตัวนี้ก็เลือกที่ทางลมเป่าหน้าอย่างเดียวเป่าขาเป่าหน้าพร้อมกันอันนี้เป่าขาอย่างเดียวนะครับเลือกที่ทางลมได้แล้วก็มาปรับแรงลมตรงนี้พัดลมนะจะเอากี่ระดับนะครับมีสี่ระดับอันนี้ก็น้ำยาแอร์นะครับหมุนนะครับอันนี้ก็ เอ ซี เปิดตัวนี้ไฟติดก็คือแอร์ทำงานเย็นนะครับถ้าไม่เปิดแอร์ไม่เย็นนะ ช่อง ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะครับลอยตัวขึ้นมานะครับแอร์แบ็กมีสองใบตอนนี้ระบบช่วยลงเขามีมาให้ เกียร์แบบ หกนะครับเกียร์ธรรมดาหก speed วิธีการใส่เกียร์ถอยก็เหยียบคลัตช์ยกวงแหวนขึ้นออกซ้ายแล้วนี่พี่เกียร์หนึ่งนี่คือเกียร์ถอยปุ่มสตาร์ทมีมาให้นะครับยกสูงทุกรุ่นมีปุ่มสตาร์ทหมดเลยนะครับสีขาวมุกก็ทุกรุ่นรวมทั้ง cab ยกสูงก็เป็นสีขาวมุกหมดเลยนะครับท่านผู้ชม หน้ามือก็เป็นแบบด้ามนะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะ ก็ตัวนี้ก็ขวดน้ำแล้วก็แก้วกาแฟวางได้สบายตรงกลางมีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยแต่ตรงนี้เป็น soft touch นิ่มๆนะเดินด้ายแดงด้วยเดินด้ายแดงก็จะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คำว่า X ก็ปักอยู่ตรงหัวใจนะครับก็ไฟด้านบนหัวเก๋งมีอะไรบ้างไฟก็ยังเป็นหลอดอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ แอล อี ดี ที่ใส่แว่นตามีมาให้กระจกนะครับ กระจกมีไฟไหมดูก่อน กระจกมีไฟนะถ้าตัวเตี้ยไม่มีไฟนะตัวเตี้ย อันนี้ก็อ่า กระจกตัวนี้ก็ เป็นแบบตัดแสงนะครับด้วยมือนะไม่ใช่ตัดแสงออโต้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งคนขับดีกว่ามีอะไรกันบ้างครับ ฝั่งคนขับก็จะมีแผงตรงนี้นะครับ อันนี้มันจมอยู่ใช่ไหม ถ้ากดลอยขึ้นมานี่ลอยแล้ว กระจกตัวนี้นะครับ ฝั่งผู้โดยสารจะไม่สามารถเลื่อนลงได้นะครับ เลื่อนขึ้นได้ เพราะว่าเราทำมาเพื่อกันเด็กเล่นนะครับ บางทีเด็กเล่นมันไปหนีบมือ หนีบขาหนีบแขนนะครับ แล้วก็กดจมไว้ถ้าไม่ใช้งานนะ อันนี้ก็ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะครับจะเอารุ่น L มาทำนะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตูก็แล้วแต่ จะไม่มีตัวนี้เลยไอ้ไอตัวยาวๆตัวนี้จะไม่มี อันนี้คือตัวปรับและพับไฟฟ้านะ พับตัวนี้นี่ พับเข้ามาพับออกก็ตัวนี้เลยนะครับ กดพับ ตัวนี้ก็ปรับทิศทางนะ อันนี้ R คือขวา กระจกตัวนี้นะครับ เนี่ย ปรับทิศทางนะครับ หมุนแบบ R ถ้าทิศทางแล้วก็โยกนะครับ ยกขึ้นยกลง เนี่ยกระจกตัวนี้ก็จะขึ้นลงและออกซ้ายออกขวาได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ ล็อกนะครับ ล็อกบดล็อกรถตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ออโต้ขึ้นลงนะครับ ตัวนี้เลย อันนี้ฝั่งผู้โดยสารนะ ก็ยังใช้งัดขึ้นงัดลงแต่เป็นไฟฟ้าแล้วแหละแต่ยังงัดขึ้นงัดลงอยู่ อันนี้ก็งัดขึ้นงัดลงไฟฟ้าเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แผงข้างประตูก็มีประมาณนี้ อันนี้ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรไว้ได้สบาย อันนี้การเลื่อนถลายนะครับ การออกตัวล้อหมุนฟรี อันนี้ก็ปรับระดับไฟหน้านะครับ ได้สามระดับ แต่ถ้าคุณขนของด้านท้ายมันหนักแล้วล้อหน้ามันยกก็ปรับให้มัน drop ลงมานะเนี่ยกดกดลงมาเลยให้มัน drop ลงมา อันนี้ที่ใส่เหรียญนะครับ ไม่ใช้ก็ปิดไป อันนี้ที่ใส่แก้วน้ำนะครับอ่ะ ขอบแอร์ก็เป็นแบบสีดำ piano black อันนี้ก็ตกแต่งสีดำ piano black รุ่นนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดายังไม่มี paddle shift นะ paddle shift ให้เฉพาะเกียร์ออโต้อย่างเดียวนะนะครับไอ้แบ็กมีสองใบนะครับ เท่ากันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ตัวนี้ก็เบาะ Coolmax นะ แต่ไม่ได้ปรับ ไม่ได้ปักคำว่า Coolmax ไว้นะ เบาะ Coolmax เนี่ยให้ทุกรุ่นเลยที่เป็นตัวยกสูงนะครับท่านผู้ชมระบายความร้อนได้ดีเจาะรูด้วยนะครับ นี่เล่นเหลี่ยมเล่นลาย สวยทีเดียวครับ ฐานเกียร์ก็ เนี่ย ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะ อันนี้สีเทากับสีดำตัดสลับกัน อันนี้ลงช่วยลงเขานะครับ ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ อีซูตั้งชื่อว่านครปฐมอำเภอบางเลนนะครับ ที่เอื้อเฟื้อรถให้กับเรา อันนี้ปรับระดับได้หกระดับนะ ถ้าเป็นตัวเตี้ยปรับได้สี่นะ อันนี้ขึ้นลงได้ด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ โยกโยกแล้วมันจะขึ้นเบาะมันมันจะสูงขึ้นมานะครับ ถ้ายกลงนะครับเบาะมันก็จะต่ำลงไปนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ปรับเดินหน้า อันนี้ถอยหลังนะครับ อันนี้สี่ละห้าหกอยู่ตรงนี้นะครับกำตัวนี้เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่งเปิดฝากระโปรงแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับปรับระดับได้สี่ระดับนะครับท่านผู้ชมขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ อันนี้ก็ไฟหน้านะครับ ตัวนี้หมุนจากตรงนี้นะ ไอ้ข้อข้อกลมๆตัวนี้นะครับ ก็คือไฟไฟตัดหมอกนะ อ่า ไฟตัดหมอก อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ที่เปิดปิดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบหน่วงเวลานะครับไอ้ข้อข้อนี้คือหน่วงเวลานะ จะปรับระดับ ช้าเร็วก็ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ถ้าปรับขึ้นบนสุดนะครับ ก็คือช้านะ ถ้าปรับลงล่างสุดก็คือเร็วนะนะครับ ไอ้ข้อข้อตรงนี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะได้ไม่ให้เพนนิชิปมาในรุ่นนี้นะ ให้เฉพาะเกียร์ออโต้นะนะครับโมเดลโซซูทรงสี่นะครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยครับอีซูตั้งชื่อห้วนนครปฐมอำเภอบางเลนนะครับเอื้อเฟื้อรถในการเราถ่ายทำในวันนี้นะครับ สนใจรถเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์นะครับท่านผู้ชม ติดต่อกันเอาเองนะครับ ผมเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ และพามาดูรถเฉยๆนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ